ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ วันนี้นะครับเรามีเหรียญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับซึ่งราคาเลยนะครับบอกเลยว่า พุ่งสูงแล้วก็แพงเอามากๆเลยนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับมีการประเมินราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนี้อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆ FC จะต้องดูนะครับติดตามดูคลิปวิดีโอของเรานะครับเพื่อจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่เราประกาศรับซื้อนั่นเอง ไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่สามารถขายได้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะของนิกเกิลนะครับผสมแบบนี้เลยนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นเนื้อเงินก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น เหรียญ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ75พรรษานะครับณวันที่12สิงหาคมนะครับปีพ.ศ. 2540นั่นเองนะครับ ภายใต้ตรงกลางเนี่ยก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกับจักรนะครับอยู่ที่บริเวณณตรงกลางเหรียญนะครับแล้วก็มีพระมหามงกุฎ แล้วก็นะครับภายใต้พระมหามงกุฎเนี่ยก็จะมี พระอักษรประมาภิไธยนะครับอยู่ที่บริเวณตรงกลางของเหรียญด้วยนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับจะมีจำนวนการผลิตนะครับทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 เหรียญนะครับซึ่งจำนวน 600,000 เหรียญเนี่ยผมถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับดังนั้นนะครับราคาเล่นกันในกลุ่มในตลาดนักสะสมนะครับจึงอยู่ที่ประมาณ100ไปจนถึง200 บาทตามความใหม่ความเก่าของเหรียญนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับเหรียญอะไรที่มันมีมูลค่าสูงถึง 50,000 60,000 บาท ผมอยากให้เพื่อนๆดูกันที่เหรียญนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยอาจจะเหมือนกับเหรียญที่ผมนำมานะครับให้เพื่อนๆ FC ดูแต่ว่านะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นที่ความผิดปกติอะไรของเหรียญนี้กันหรือเปล่านะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับซึ่งมันมีมูลค่าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับด้านหน้าเนี่ย อาจจะเหมือนเหรียญ20 บาทที่ผมนำเสนอไปในหน้าข้างต้นเลยแต่ว่านะครับ โดยภาพรวมเนี่ยของเนื้อนะครับลักษณะเนี่ยเป็นทองคำทั้งเหรียญเลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ มีทองคำแท้กับทองคำปลอมนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราดูกันที่ด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีการชุบเหรียญหรืออะไรมาก็ได้นะครับทำให้เป็นเหรียญทองคำเนี่ย นะครับเพราะว่าสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นนะครับเราจึงขอให้เพื่อนๆ FC นะครับดูกันที่ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา 16,000 บาทนะครับ มันมีราคาอยู่ตามหน้าเหรียญในตัวนะครับผม ซึ่งนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญ20 บาทเนี่ยเขาจะไม่มีการทำเหรียญแบบเหรียญทองคำนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญชนิดราคาหลักพันขึ้นไปเนี่ยเขามีการทำเป็นเหรียญทองคำขึ้นมานะครับทำให้เราทราบได้นะว่าเป็นเหรียญทองคำแท้นะครับ หรือแม้ว่าไม่ใช่เหรียญทองคำแท้แต่หน้าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญชนิดราคา 16,000 บาท ก็ถือว่าเป็นเหรียญผิดเนื้อทำให้มีมูลค่าทางการตลาดที่อาจจะมากกว่าเหรียญที่เป็นลักษณะเนื้อทองคำก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วแล้วมีเหรียญแบบใดก็พูดคุยกับเราได้นะมีเหรียญ20 บาท หรือเหรียญทองคำนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Line แอดไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ